เช็คด่วนเงินเข้าแล้ววันนี้ตารางโอนเงินเดือนมิถุนายน 2568 บางรายรับสูงสุด 1,000 บาทจ่ายทุกกลุ่ม กรมบัญชีกลางอัปเดตการโอนเงินในเดือนมิถุนายน 2568 ทุกกลุ่มเลยนะคะคุณผู้ชมที่จะได้รับในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ พร้อมอัปเดตข่าวบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีการยกเลิกโครงการนี้จริงหรือไม่ และจะเปิดให้ลงทะเบียนรอบใหม่ในช่วงวันที่เท่าไหร่ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิปนี้ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกค่ะคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ ทางกรมบัญชีกลางนะคะ ได้มีการเริ่มโอนเงินให้กับกลุ่มเปราะบางนะคะ ตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ โดยเป็นการโอนเงินเข้าบัตรสมาร์ทการ์ดนะคะคุณผู้ชม บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ รวมเป็นวงเงินนะคะรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคจำนวน 300 บาท วงเงินส่วนลดค่าแก๊สหุงต้มจำนวน 80 บาท ใช้เป็นระยะเวลา 3 เดือน วงเงินส่วนลดค่ารถโดยสารสาธารณะ 750 บาทนะคะ รวมกับวงเงินส่วนลดค่าไฟฟ้าจำนวน 315 บาท ส่วนลดค่าน้ำประปา 100 บาท กรณีที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาท จะได้รับส่วนลด 100 บาทค่ะ ในวันที่ 10 ของเดือนค่ะคุณผู้ชมจะมีวงเงินนะคะสำหรับกลุ่มเปราะบางทั้ง 3 กลุ่มค่ะ จะมีกลุ่มผู้สูงอายุนะคะ ผู้พิการรวมไปถึงเด็กแรกเกิดค่ะ โดยทางกรมบัญชีกลางนะคะกำหนดการโอนเงินในเดือนมิถุนายน เป็นวันอังคารที่ 10 มิถุนายน 2568 สำหรับ 3 กลุ่มเปราะบางค่ะ โดยเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะ ได้รับในวงเงิน 600 บาทสำหรับผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 60 ถึง 69 ปี รับ 600 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 70 ปีถึง 79 ปี รับ 700 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 80 ปีถึง 89 ปี รับ 800 บาทต่อคนต่อเดือน อายุ 90 ปีขึ้นไปนะคะ รับสูงสุด 1,000 บาทเป็นวงเงินนะคะคุณผู้ชมที่โอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยสามารถถอนเป็นเงินสดออกมาใช้จ่ายได้ค่ะ รวมไปถึงวงเงินสำหรับกลุ่มผู้พิการค่ะคุณผู้ชมอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปได้รับจำนวน 800 บาท อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ได้รับในวงเงิน 1,000 บาทต่อคนต่อเดือนในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองค่ะ ในช่วงวันที่ 20 ของเดือนค่ะคุณผู้ชมจะมีวงเงินนะคะสำหรับกลุ่มผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐณปัจจุบันนี้ค่ะ และท่านจะต้องเป็นกลุ่มผู้พิการที่ได้รับสวัสดิการจากทางรัฐจำนวนเดือนละ 800 หรือว่า 1,000 บาทต่อเดือนด้วยนะคะคุณผู้ชมถึงจะได้รับสิทธิ์วงเงิน 200 บาทในวันที่ 20 ของเดือนมิถุนายน 2568 นี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนในรอบใหม่นี้ค่ะ ในกรณีที่มีกระแสข่าวออกมาค่ะคุณผู้ชมว่าจะมีการยกเลิกโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ ปี 2568 นี้ ความคืบหน้าล่าสุดมีดังต่อไปนี้ค่ะ จากที่ทางกระทรวงการคลังค่ะ มีการเลื่อนเปิดลงทะเบียน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่ปี 2568 ออกไปก่อนค่ะ จากเดิมนะคะที่จะมีการเปิดลงทะเบียนในเดือนมีนาคม 2568 ที่ผ่านมา โดยให้เหตุผลว่าอยู่ระหว่างการพิจารณาปรับปรุงหลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนให้เหมาะสมกับสถานการณ์เศรษฐกิจ และความต้องการของประชาชนค่ะ ซึ่งในขณะนี้นะคะยังไม่มีกำหนดที่ชัดเจนค่ะคุณผู้ชม ว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงวันที่เท่าไหร่ค่ะ ในการปรับปรุงหลักเกณฑ์นะคะ มีความคาดการณ์ว่าจะมีการปรับปรุงนะคะในการพิจารณาในส่วนของคุณสมบัติผู้ที่ได้รับสิทธิ์ เพื่อให้เกิดความเหมาะสมและครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายยิ่งขึ้นค่ะ โดยจะมีการพิจารณาวัดความยากจนนะคะในมิติที่หลากหลายมากขึ้นค่ะ ซึ่งการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบใหม่นี้นะคะคุณผู้ชมจะเป็นการเปิดลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ โดยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มที่ใช้สิทธิ์อยู่ณปัจจุบัน ท่านไม่ต้องดำเนินการใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทางรัฐบาลนะคะจะมีการนำข้อมูลของท่านไปพิจารณาหลักเกณฑ์คุณสมบัติอัตโนมัติเลยค่ะสำหรับกลุ่มที่จะต้องมีการลงทะเบียนใหม่คือผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันนี้นะคะคุณผู้ชมจะต้องมีการลงทะเบียนใหม่ค่ะ ซึ่งช่องทางการเปิดลงทะเบียนคือแอปพลิเคชันทางรัฐนั่นเองค่ะ จากกระแสข่าวที่บอกว่าจะมีการยกเลิกโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะคุณผู้ชมในขณะนี้ไม่เป็นความจริงนะคะ ซึ่งทางรัฐบาลมีการเลื่อนการเปิดลงทะเบียนออกไปก่อนเท่านั้นค่ะ ยังไม่ได้มีการระบุนะคะว่าจะมีการยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะ โดยในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะคุณผู้ชมผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ณปัจจุบันยังคงได้รับสิทธิ์ต่อเนื่องนะคะ รวมวงเงินแล้วค่ะได้รับสูงสุดถึง 1,545 บาทค่ะ